อ่าโอเคตอนนี้มาถึงที่รถแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองใช้กันดูนะครับว่ามันสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมันอยู่อยู่ท้ายๆรถนะครับ นี่นะ กดนะครับ ปึ๊บ โอเคใช้ได้นะครับทุกคนอ่าโอเคเดี๋ยวผมลอง ลองกดพับกระจกนะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่าโอเคถือว่าผ่านนะครับ ก็กราบสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับสำหรับใน อี พี นี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมารีวิววิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทของรถยนต์นะครับอ่าโอเคมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับไปกันเลย ก็เริ่มแรกนะครับรีโมทเนี่ยเวลามันถ่านหมดนะครับมันจะกดไม่ติดนะครับสถานะไฟจะไม่โชว์ตรงช่วงนี้ใช่ไหมครับปกติแล้วมันจะติดอันนี้มันติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ติดแล้วนะครับเพราะว่าถ่านมันคงจะหมดนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใช้ถ่านเบอร์อะไรนะครับแต่ว่าที่ตอนนี้ผมมีมีอยู่สองเบอร์ด้วยกันนะครับก็มีแบบเบอร์สากลเลยฮะสองศูนย์สามสองนะครับใช้กันทั่วไปนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็หนึ่งหกหนึ่งหกนะไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ารุ่นไหนโอเคไปถอดกันเลยครับเริ่มแรกนะครับวิธีการถอดก็ดึงเคสยางซิลิโคนออกนะฮะแล้วก็จะมีน็อตตรงนี้นะครับสำหรับรุ่นเอ่อของมิตซูนะครับเราจะใช้ไขควงปากเล็กนะครับเป็นไขควงแฉกไขครับทุกคน เมื่อถอดน็อตออกมาได้แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าอ่าฝาเนี่ยมันสามารถแงะเปิดได้นะครับฝานี้ไม่ใช่ฝาของรีโมทนะครับตัวชั้นรีโมทจะอยู่ข้างในอีกชุดนึงนะครับเนี่ยเราจะเริ่มแงะนะครับแค่เราแงะปุ๊บก็จะเด้งหลุดเลยนะฮะโอเคหลุดแล้วครับนี่ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับ แล้วก็จะเจอชุดไส้ในของเขานะครับนี่เอาโอเค ประมาณนี้ครับทุกคนที่ว่ากดไม่ติดกดไม่ติดนะครับก็คือสองปุ่มนี้เวลากดมันจะไม่ติดปกติมันเคยติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับอย่างที่ย้ำไปนะครับตอนนี้ไม่ติดแล้ววิธีการถอดตรงนี้ก็จะประมาณว่านี่ มันจะมีช่องให้เราแงะนะครับก็จะช่องนี้ทั้งตัวเลยครับมีอยู่ช่องเดียวนะครับนี่รอบๆก็จะมีช่องเดียวก็คืออันนี้เลยอ่าโอเคแงะครับ พอแงะหลุดปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอช่องชุดถ่านฝาฝั่งนี้จะเป็นของรีโมทนะครับแล้วก็ ไอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นของถ่าน ซึ่งเบอร์ถ่านเนี่ยเราไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะเดี๋ยวเราแกะมาดูกันครับจำไว้นะครับทุกคนว่าถ่านตรงนี้ขั้วนี้จะอยู่ข้างบนนะครับอย่าใส่ผิดฝั่งนะครับใส่ผิดฝั่งไม่ติดนะไม่พังแต่ไม่ติดเสียเวลาครับเอาโอเคนี่ครับทุกคนหนึ่งหกหนึ่งหกนะครับเบอร์นี้ก็เรามีครับเรามีหนึ่งหกหนึ่งหกโอเคเป็นถ่านก้อนเล็กนะครับก็ถ้าเราไปซื้อนะครับซื้อเองก็อยู่ราวๆสี่สิบบาทถูกมากครับทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเราไปร้านเนี่ยอาจจะโดนประมาณสักร้อยกว่าบาทเนาะไม่แน่ใจว่าร้อยเท่าไหร่นะครับเพราะไม่เคยเปลี่ยนนานแล้วถ่านรีโมทใช้ทีก็ยาวเลยครับทุกคนนี่ ไหนล่ะฝาโอเคพอได้ฝาปุ๊บเนี่ย จำได้ไหมครับว่าต้องเอาถ่านตรงนี้หงายขึ้นนะครับ ส่วนส่วนส่วนฝั่งที่มีเบอร์เนี่ยต้องให้อยู่ล่างนะครับใส่เข้าไปเลยครับทุกคนง่ายๆครับวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทง่ายมากเลยเห็นบางคนเข้าร้านนะครับก็โดนฟันไปนะแต่ว่าสำหรับถ่านรีโมทรุ่นใหม่ๆนะครับน่าจะต้องเข้าศูนย์นะเพราะว่ามันจะมีกลไกอิเล็กทรอนิกส์ของเขาในเยอะแยะมากมายนะแต่ถ่านประเภทนี้เนี่ยก็คือ อ่าโอเคแน่แล้ว ถ่านประเภทนี้ก็คือว่าเปลี่ยนเองได้นะครับไม่ต้องเข้าร้านนะครับนี่หลังจากที่เราได้ก็เช็คก่อนครับทุกคนมันติดหรือเปล่าอ้าวติดครับนี่ติดด้วยเรียบร้อยนะครับแหมตอนแรกคิดว่ารีโมทเสียนะพอลองเปลี่ยนถ่านดูก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคไปไปใส่กันต่อครับหลังจากที่เปลี่ยนกันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จับยัดเข้าใส่ตัวกุญแจนะนี่ตัวกุญแจก็จะจัดให้ดีนะครับเพราะว่าปุ่มพวกนี้มันชอบเกยพอมันเกยกันเนี่ยมันก็จะทำให้คอนแทคไม่ต่อแตะไม่ติดนะครับอืมใส่ครับ นะครับหลังจากใส่เรียบร้อยเพื่อนๆนะครับให้ทุกคนนะครับเช็คนี่ก่อนเผื่อปุ่มมันเกยนะครับนี่นี่อันนี้เกยอยู่พอมันเกยมันกดไม่ลงโอเคได้แล้วครับนี่มันจะสนิทอย่างนี้นะครับง่ายๆเลยครับทุกคนทำตามขั้นตอนนะครับใส่ฝาครับ นี่เข้าไปแล้วดังเป๊ะเลยถ้าเกิดมันเข้าเนี่ยมันจะสนิทนะครับส่วนตัวตัวนี้มันจะไม่กันน้ำนะครับมันไม่มีซีลนะครับมันจะกันที่ตัวชุดไส้ในครับไส้นอกเนี่ยมันจะไม่กันน้ำนะครับไม่ต้องไปหานะครับซีลไม่มีครับเอาโอเคหลังจากนั้นหลังจากนั้นก็ใส่น็อตครับทุกคนเอาน็อตหาย ดีน็อตหายไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตไอ้น็อตหายไปไหนวะ หายจริงเนี่ย ทุกคนน็อตหายครับทุกคน มีใครเห็นน็อตบ้างไหม มีใครเห็นน็อตผมเป้าเป้าครับเนี่ย เห็นปะ
อยู่ในฝาฝารีโมท
ฝาไหน
ทำอยู่คนเดียว
คนผ่านไอ้น็อตหาย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน มันจะเข้ามาอยู่นี้ได้ยังไง เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาต test ก่อนแล้วกันนะครับอ่าโอเค cut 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 มาแล้วครับทุกคนนี่มันไม่ได้หายไปไหนมันแอบตรงนี้นะครับโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันดูดครับมันดูด ก็ดีครับดีกว่าหายนะครับมันอยู่อย่างนี้ก็ดีกว่าหายโอเคใส่ใส่เหมือนเดิมนะครับทุกคน นี่ ประหยัดงบไปได้ตั้งเป็นร้อยเลยทีเดียวนะครับผมมั่นใจเลยร้านเนี่ยมีแน่ๆร้อยห้าสิบบาทจริงๆแต่ว่าอันนี้สี่สิบบาทแท้ด้วยนะครับนี่ฐานก้อนนี้แท้นะครับผมไม่รู้ว่าแท้จริงเปล่าร้านบอกแท้ก็บอกแท้ก็คือแท้ ใส่ไปแล้วนะครับทุกคน อย่าใส่แน่นมากนะครับทุกคนเพราะว่าเลยนี่คราวที่แล้วผมไปร้านร้านใส่ให้แตกครับทุกคนก็ตึงๆพอนะเพราะเรามียางซิลิโคนอยู่แล้วโอเคใส่เอาเดี๋ยวก่อนใส่ซิลิโคนขอเช็คอีกสักรอบหนึ่งอันนะติดนะครับโอเคเรียบร้อยเป็นไงครับทุกคนยังครับยังไม่จบครับเดี๋ยวเราไปลองที่รถครับว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าโอเคไปกันเลยไปเลย อ่าโอเคตอนนี้มาถึงที่รถแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองใช้กันดูนะครับว่ามันสามารถทำงานได้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวมาอยู่อยู่ท้ายๆรถนะครับ นี่นะ กดนะครับ ปึ๊บ โอเคใช้ได้ทุกคน ใช้ได้นะครับทุกคน อ่าโอเคเดี๋ยวผมลอง ลองกดพับกระจกนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่าโอเคถือว่าผ่านนะครับ จะล็อกปลดล็อกปึ๊บ ใช้ได้เลยครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับก็เอามารีวิวให้ชมกันถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง DIY by ช่างนพด้วยกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ